หลวงปู่ดูลย์ อตุโลท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติมาอย่างยาวนาน เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีความ ชำนาญในด้านการเจริญกรรมฐาน ในด้านของการเจริญจิตภาวนา กระทั่งหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านได้กล่าวยกย่องว่า ท่านดุลนี้แหละเป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นอย่างยิ่ง สามารถมีศิษยานุศิษย์และผู้ติดตามที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมได้เป็นจำนวนมาก อันนี้เป็นคำที่หลวงปู่มั่นท่านได้กล่าวยกย่องไว้ถึงหลวงปู่ดูลย์ อตุโล เป็นธรรมดาว่าหลวงปู่ดูลนั้นเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ มีปฏิปทาน่าเลื่อมใส เป็นธรรมดาที่จะต้องมีผู้คน มีลูกศิษย์ลูกหามาจาก ทั่วทุกสารทิศที่นับถือท่านต่างก็หลั่งไหลเข้ามาศึกษาธรรมะ มาสอบถาม มาประพฤติปฏิบัติขอคำแนะนำจากองค์หลวงปู่ท่าน แต่ว่าหลวงปู่ดูลท่านก็มักจะออกตัวว่าท่านเป็นเพียงนักปฏิบัติเฒ่าชราที่ผ่านประสบการณ์มานาน พอจะเป็นกัลยาณมิตรได้บ้าง พร้อมกับแนะนำว่าขอให้ท่านถือเป็นผู้ร่วมศึกษาหาแนวทางรอดก็พอ อันนี้แสดงถึงความอ่อนน้อม ความถ่อมตน ความไม่ยึดมั่นถือมั่นในฐานะที่ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ แม้ว่าจะมีผู้คนมากมายเข้ามาหาท่าน นับถือท่าน แต่ว่าท่านก็ แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนว่าท่านเป็นเพียงนักปฏิบัติที่มีประสบการณ์มานานเท่านั้น เป็นเพียงผู้ที่จะเป็นกัลยาณมิตรแนะนำได้บ้างว่าทางไหนเป็นทางที่จะ นำไปสู่ทางที่ ให้เกิดความสงบเป็นทางรอดของชีวิตสู่ความพ้นทุกข์ได้ แล้วท่านเองก็ไม่เคยถือว่าใครเป็นศิษย์หรือว่าถือว่าตัวเองเป็นอาจารย์ของผู้ใด โดยผู้ที่ใกล้ชิดท่านก็ยืนยันตลอดว่าหลวงปู่เคยอ้างว่าตนเองเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็ไม่เคยวางตนเป็นครูบาอาจารย์เลย แต่หากว่าใครมีปัญหาในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ย ท่านก็ยินดีให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำ แล้วท่านก็ย้ำเสมอว่าอย่าได้รอหรือว่าลังเลใดๆเลย หรือว่าเกรงอกเกรงใจท่านเลย ขอให้ไปพบ เพื่อไต่ถามท่านได้ตลอดเวลา เวลาที่ท่านให้คำแนะนำแม้กระทั่งพระที่อยู่ใกล้ชิดคุ้นเคยกับท่าน ก็ไม่เคยฟันธง หรือว่าต้องกำชับอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้น ท่านมักจะพูดว่า ผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะ เท่าที่ผมปฏิบัติมา ผมแก้ไขอย่างนี้ ผมทำอย่างนี้ คุณลองนำไปประกอบการพิจารณาดู อาจจะได้ข้อคิดว่าควรปฏิบัติตน อย่างไร องค์หลวงปู่นั้นท่านไม่เคย ยืนยันว่าวิธีการปฏิบัติของท่านเท่านั้นที่ถูกต้อง คนอื่นไม่ถูกต้อง ท่านกลับเปิดโอกาสให้ ลูกศิษย์เนี่ยได้นำไปไตร่ตรองถึงวิธีการที่ท่านได้แนะนำไปด้วยตนเอง ไปพิจารณาฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง เพื่อหาวิธีการที่เหมาะสม ทั้งนี้เพราะว่าท่านทราบดีว่า แต่ละคนนั้นแตกต่างกัน แม้ว่าจะมีปัญหาเหมือนกัน แต่ว่าสาเหตุอาจแตกต่างกัน หรือแม้ว่าจะมีสาเหตุเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการที่เหมาะสม สำหรับแต่ละคนก็ย่อมแตกต่างกันไป ไม่มีสูตรสำเร็จที่ตายตัว แล้วก็บางครั้งท่านก็เอาประสบการณ์ของครูบาอาจารย์เช่นหลวงปู่มั่นเนี่ยมาเล่าให้ฟัง และท่านก็ย้ำเสมอว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยจะต้องพิจารณาหรือว่าค้นหาทางออกด้วยตนเอง ฝึกหัดด้วยตนเอง ท่านอาจารย์ใหญ่เคยแนะนำไว้อย่างนี้นะ ผมก็พบมาแล้วก็มาแก้ไขตัวเอง แต่ของคุณจะเป็นอย่างไร ลองเอาไปเทียบเคียงดูเอา เพราะธรรมะของใครก็ของมัน ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ของพระพุทธเจ้า ของท่านอาจารย์ใหญ่ ก็ของท่านอาจารย์ใหญ่ ของผมก็ของผม และธรรมะของคุณก็ของคุณ แม้มีเป้าหมายเดียวกัน แต่มันก็ไม่เหมือนกัน ทางใครก็ทางมัน จากคำพูดของหลวงปู่ดูลย์ข้างต้นนั้น เราจะสังเกตเห็นว่า เป็นคำพูดที่สะท้อนถึงปัญญาญาณของท่าน ซึ่งท่านมองเห็นแจ่มแจ้งชัดเจนว่าการปฏิบัตินั้นมันมีความหลากหลาย มีความละเอียดอ่อน ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับทุกคน หรือว่าหาทางออกที่ครอบจักรวาลสำหรับทุกคนได้ ท่านยังแสดงถึงความถ่อมตนของท่าน คือไม่ปักใจว่าความเห็นหรือว่าวิธีการของท่านเท่านั้นที่ถูกต้องแก้ปัญหาของทุกคนได้ พร้อมกันนั้นท่านก็เชื่อว่าแต่ละคนนั้นก็มีศักยภาพ มีความสามารถที่จะค้นพบวิธีการอันเหมาะกับตนเอง หรือว่าน้อมนำเอาธรรมะวิธีการของครูบาอาจารย์มาปรับใช้กับตนเอง นี่คือคุณสมบัติอันสำคัญของปราชญ์ของครูบาอาจารย์ผู้เป็นกัลยาณมิตรอันประเสริฐที่ท่านมอบเป็นแนวทางไว้สำหรับการประพฤติปฏิบัติให้เราได้น้อมนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นำไปพัฒนาตนเองต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง MAHAWEE Story Podcast พบกันใหม่ อี พี หน้า ธรรมสวัสดี